ขอกล่าวคำทักทายผู้ก้าวเข้าสู่เส้นทางสายจิตวิญญาณ และครอบครัวจิตวิญญาณชาวแสงที่รักทุกท่านวันนี้จะพาเพื่อนๆเข้าสู่ความหมายของคำว่า Utopia ทางจิตวิญญาณ สภาวะที่จิตวิญญาณบรรลุถึง ความสมบูรณ์และความสงบ เพื่อการตระหนักรู้ ผ่านการฝึกฝนจิตใจและการเชื่อมโยงกับจักรวาลเนื้อหานี้ จะสำรวจวิธีการบรรลุสภาวะนี้ ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของการพัฒนาตนเองการดำรงชีวิตในความรักและความสงบสุขอย่างแท้จริง เพื่อนๆที่รักบทความในวันนี้จะมีชื่อว่า Utopia ทางจิตวิญญาณ สภาวะแห่งความสมบูรณ์และความสงบภายใน ในบริบทของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ Utopia หมายถึงสภาวะที่จิตวิญญาณของมนุษย์บรรลุถึงความสมดุลรวมถึงความสงบสมบูรณ์ ทั้งภายในและภายนอกเป็นสภาพที่บุคคลมีความเชื่อมโยงกับตัวตนที่แท้จริงและจักรวาล ในระดับที่ลึกซึ้งการบรรลุถึง Utopia นี้ เป็นการสร้างสมดุลระหว่างจิตใจร่างกายและจิตวิญญาณซึ่งทำให้เกิดสภาวะของความรัก ความกรุณาและความเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่ง Utopia ทางจิตวิญญาณนี้ อาจถูกมองว่าเป็นสภาวะที่มนุษย์ทั้งหมด อยู่ในสภาวะแห่งความเข้าใจการรับรู้ถึงความจริง ของการดำรงอยู่การตื่นรู้เช่นนี้มักมาพร้อมกับการปลดปล่อยตัวเองจากความยึดติด ในทางวัตถุ ความคิดที่เป็นปฏิปักษ์ต่อความสงบ ความสุขที่แท้จริงเป็นเป้าหมายสูงสุดของการพัฒนาตนเอง คือการบรรลุถึงความสงบภายใน ที่ซึ่งทุกคนสามารถใช้ชีวิตในความสุขความรักที่ไม่มีเงื่อนไข โดยไม่มีการแบ่งแยกไม่มีความเกลียดชัง และไม่มีความทุกข์ทรมาน ในระดับที่ลึกกว่า Utopia ทางจิตวิญญาณนี้ ไม่ใช่สถานที่หรือสังคมที่อยู่ภายนอก แต่เป็นสภาวะของจิตใจ ที่ผู้คนสามารถเข้าถึงได้ ผ่านการฝึกฝนทางจิตวิญญาณการทำสมาธิที่ลึกซึ้งการฝึกสติ ให้อยู่กับปัจจุบันขณะ ที่นำไปสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลหรือพระผู้สร้าง กล่าวโดยสรุป Utopia ทางจิตวิญญาณเป็นสภาวะที่จิตวิญญาณ ของมนุษย์บรรลุถึงความสมบูรณ์ ทั้งภายในและภายนอก เป็นเป้าหมายสูงสุดของการพัฒนาจิตใจที่นำไปสู่การดำรงอยู่ในความรัก อันไร้เงื่อนไขและสันติภาพที่แท้จริง เพื่อไปสู่การบรรลุถึงสภาวะ แห่งความสงบและความสมบูรณ์ภายในคือการที่บุคคลสามารถเข้าถึงสภาวะของจิตใจที่ไม่มีความวุ่นวายไม่มีความเครียดจากคลื่นความถี่ต่ำเป็นสภาวะที่จิตใจของเราสงบนิ่งไร้กาลเวลา มีความสมดุลระหว่างอารมณ์และความคิดทำให้เกิดความสุขและความพอใจในสมดุลของชีวิตอย่างแท้จริง เพื่อนๆที่รักทั้งหลายการปลดปล่อยตนเอง จากความคิดและอารมณ์ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อความสงบหมายถึงการที่บุคคลสามารถตระหนักถึง ความคิดและอารมณ์ต่าง ฮ่าฮ่าที่มักจะก่อให้เกิดความทุกข์ ความเครียดหรือความไม่พอใจ เช่น ความโกรธ ความอิจฉา ความกลัวหรือความกังวล แล้วเรียนรู้ที่จะไม่ถูกครอบงำหรือยึดติดกับความคิด ในอารมณ์เหล่านั้นการปลดปล่อยตนเองในที่นี้ไม่ใช่การปฏิเสธ หรือหลีกหนีความคิดและอารมณ์ที่ไม่พึงประสงค์ แต่เป็นการยอมรับมันอย่างรู้ตัว ด้วยการมีสติรู้เท่าทันอารมณ์ความคิดเป็นผู้ดูไม่ตัดสิน แล้วปล่อยให้มันผ่านไปโดยไม่ให้มันมีอิทธิพลต่อจิตใจของเรา เมื่อเราสามารถทำได้ เราก็จะพบว่าจิตใจสงบขึ้น สามารถดำรงอยู่ในความสุขที่แท้จริงสภาวะนี้คือเป้าหมายของการพัฒนาจิตใจและจิตวิญญาณ มีหลายๆแนวทางของการฝึกฝนเช่นการทำสมาธิ การฝึกสติ ให้อยู่กับปัจจุบันขณะและการพัฒนาปัญญา ที่ทำให้เราเข้าใจความจริงของชีวิตว่า ความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามีหรือสถานการณ์ที่เราเผชิญ แต่อยู่ที่สภาวะภายในใจ ของเราที่สงบและสมบูรณ์ สุดท้ายนี้ฉันขอให้เพื่อนๆที่รัก มีความรักให้สรรพสิ่งทั้งปวง ถูกรายล้อมไปด้วยความรักแสงสว่างกับความรู้สึกที่สวยงาม มีการวิวัฒน์และเติบโตทางจิตวิญญาณ อย่างต่อเนื่องดำรงชีวิตอยู่ในสภาวะ ความสั่นสะเทือนที่สูง อย่างสม่ำเสมอฉันรักพวกเธอทุกคน สวัสดี